วันพุธที่ 25 ธันวาคม 2567 เวลา 9.30 นาทีมีการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา ครั้งที่ 8/2567 ณ ห้องประชุมหมายเลข 406-407 ชั้น 4 อาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภา โดยมีนายมงคล สุระสัจจะ ประธานวุฒิสภา เป็นประธานการประชุม โดยสรุปผลการประชุมและมติสำคัญได้ดังนี้ 1. รายงานผลการพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎร มีมติรับหลักการในวาระที่ 1 แล้วตามข้อบังคับข้อ 119 จำนวน 2 ฉบับ 2. ร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎร ลงมติเห็นชอบในวาระที่ 3 ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 136 จำนวน 2 ฉบับ 3. การพิจารณาให้บุคคลดำรงตำแหน่งตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ หรือกฎหมายจำนวน 1 เรื่อง คือ การเตรียมการตั้งคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลปกครองสูงสุด 4. การปรึกษาหารือของสมาชิกวุฒิสภา ก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมวุฒิสภา กรณีนายสุนทร พฤกษ์พิพัฒน์ สมาชิกวุฒิสภา ขอหารือเรื่อง การส่งเอกสารที่เป็นกระดาษทางไปรษณีย์ด่วนพิเศษ EMS 5. ข้อหารือเกี่ยวกับการตั้งที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ในคณะกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภา 6. การตั้งกรรมาธิการเพิ่มเติมในคณะกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภา 7. ตรวจรายงานการประชุมวุฒิสภาจำนวน 3 ครั้ง 8. ญัตติเรื่องขอเสนอญัตติตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาและติดตามตรวจสอบการดำเนินการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางไซเบอร์ 9. ขอเชิญชวนให้สมาชิกวุฒิสภาและข้าราชการสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยในวันประชุมวุฒิสภา 10. การจัดระเบียบวาระการประชุมวุฒิสภาจำนวน 2 ครั้ง